คุณเนอร์ครับ แล้ววันนี้เราจะมา เอ้ย เราอยู่กับรายการเลย GM Gamer นะครับ วันนี้จะมา สอบ เอ้ย ไม่ใช่ จะมาพูดคุยกับคุณเนอร์นะฮะ คือเขาไม่เคยออก YouTube เลยนะ เราจะทำให้เขาออก YouTube ครับ คุณเนอร์ครับ มีอะไรจะพูดไหมครับ
อ๋อ ก็มีนิดหนึ่งนะฮะ
ดังๆฮะ
ก็เวลายิงธนูนะฮะ ให้ดึงก่อนนะฮะ ก่อนที่จะยิงได้นะฮะ
<laughs> ครับ พูดแค่เนี้ย
ก็ผมไม่ว่างนี่ผมกำลังยุ่งกับการอัปเกรดอาวุธอยู่นี่
อ๋อครับ วันนี้นะครับ เราจะข้ามไปเลย เราจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟใน Bukkit นะฮะ
ก็คือเอา
แล้วมัน
Bukkit ไปใส่ในเซิร์ฟนะฮะ ก็จะกลายเป็นเซิร์ฟ Bukkit นะฮะ
ไอ้บ้า แบบว่า เดี๋ยวครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดู จะเป็นแบบเนี้ย หาตัว run เองฮะ ตัว run เดี๋ยวใส่ไว้ในช่อง เอ้ย ในด้านล่างคลิปนะฮะ ลิงก์ด้านล่างคลิป ครับ โอเค วิธีแรกครับ เข้าอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมครับ Google Champ ของเรา Champ เฮ้ย ช่างแม่ง ครับ พอเข้า Google Champ ปุ๊บใช่ไหมฮะ พิมพ์ว่า B เท่าไหร่วะ B U K K Bukkit แล้วก็ เขียนว่า 1.2.5 อย่างงี้ปุ๊บ แล้วก็เขียนดาวน์โหลดนะฮะ จะมีดาวน์โหลดให้ ครับ พอดาวน์โหลดปุ๊บใช่ไหมฮะ นี่แบบนี้ คลิกเข้าไป
เกมอะไรอ่ะ
พอคลิกเข้าไปปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ แล้วก็ลากโฟลเดอร์ อย่างเช่น สร้างโฟลเดอร์เนี้ย จะวะ อย่างเงี้ย เขียนชื่อ อะไรของมันก็ได้นะฮะ เขียนชื่อแล้วลากมาใส่ครับ แล้วก็กด run run นะฮะ กดไป นะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ดาวน์โหลด เว็บ อันนี้ให้ เดี๋ยวนั้นอยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่ไหนอะ
เขาคือคนกากนะฮะ เขาคือคนกากนะฮะ
นะครับ แล้วก็พอได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ เฮ้ย ห้าสามชาติมารวมกัน
ร้องบ้าอะไรก็ไม่รู้อะคุณผู้ชมดูสิฮะเขาร้องบ้าอะไรไม่รู้ฮะ รู้สึกว่าจะผีเข้านะ
เออล่ะเรื่องของผมเหอะ
รู้สึกว่าเขาจะผีเข้านะ
ครับ
ผีเข้า
เหมือนมากดรัน ทำตามเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ อย่างเปิดเซิร์ฟธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยทำเหมือนแบบกันเลย นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ลิงก์ Bukkit ไปนะ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เดี๋ยวจะให้ตัว run แล้วก็ plugin ไปด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างเลยนะฮะ สำหรับ
Description นะฮะ
พอกดออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เริ่มแรกก็จะขึ้น อักษรที่เราลง bukkit ไว้นะฮะ มันจะเป็นแบบ 2.5 อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราเสร็จแล้วเปิด OP ใครก็ได้ฮะ แล้วแต่คุณชอบนะฮะ แล้วแต่คนไว้ใจได้ คนไว้ใจไม่ได้ อย่างเช่น ไม่ยกตัวอย่างดีกว่านะฮะ นะครับ ครับ
เช่นคุณอาร์ตนะฮะคนทำรายการนะฮะ
ครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย สอนสร้างเซิร์ฟง่ายๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือไม่ต้องทับ subscribe มา ผมไม่มี subscribe นะฮะ ก็ยากจนหน่อยนะซอกกาวมาก
ใช่ subscribe หมายความว่าโอ้โหไม่รู้จักมากซอกกาวจริง
อ๋อเขาไม่บังใครฮะเขาไม่มีบังใครนะฮะบังใคร
subscribe หมายถึงว่าสมัครสมาชิก channel นั้น
อ๋อครับผม โอเค ก็ stop ครับบ๊ายบาย
เขารู้ครับเขารู้จริงนะฮะรู้ลึก